สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวง ประจำเดือนกันยายนนะคะ 2565 นะคะ ของคนวันอาทิตย์นะคะคำพยากรณ์ดวงรายเดือนเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตัวเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชท add ไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่เจ้าชะตาเป็นไพ่6ดาบ6ดาบเป็นไพ่ของกาลเวลานะคะ เรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ ที่ผ่านมาใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินท้อแท้เหลือเกินนะคะ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะคะ ในเดือนนี้นะคะ เรียกว่าปัญหาสิ่งต่างๆ จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะไพ่6ดาบเป็นไพ่ของกาลเวลานะคะ บางคนมีดวงของการเดินทางด้วยนะคะ6ดาบนะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ไกลน้ำไกลทะเลเดินทางไปตามหมู่เกาะนะคะ หรือบางคนมีดวงของการเดินทางต่างชาติต่างประเทศนะคะนะบางคนเดินทางไกลกันเลยทีเดียวนะคะ ชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะ เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะนะเพราะว่า Tower ตกตำแหน่งนะคะตกตำแหน่งภายในจิตใจนะคะ อย่าอารมณ์ร้อน อย่าใจร้อน อย่าเหวี่ยง อย่าวีน อย่าทำอะไรที่เรียกว่าโดยพละการ อย่าทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะคะ ปัญหาสิ่งต่างๆ มันมีทางเข้ามาได้ มันก็มีทางออกไปได้นั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงเท่านั้นเองนะคะ ไพ่ประกบตัวนะคะ เป็นไพ่2เหรียญ2เหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคาร บัตรเครดิต สินเชื่อนะคะ เรียกว่าบัตร ATM นี้กดเข้ากดออกกันเลยทีเดียวนะคะ จะเกี่ยวข้องกับธุรกรรมในเรื่องของการเงินทั้งนั้นเลยนะคะ รวมถึงไพ่2เหรียญเนี่ยการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ แต่2เหรียญนะคะกับ Wheel of Fortune เนี่ยจะมีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ยชาววันจันทร์นะกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะถามว่าการเงินเอาตัวรอดได้ไหมในเดือนนี้หมอฟ้ามองว่าชาววันอาทิตย์นะคะ การเงินเอาตัวรอดได้นะคะ เรียกว่าหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งรวมถึงการเงินบางคนนะคะ เรียกว่าอาจจะหมดไปกับการต่อเติม ซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัย ต่อเติมกิจการร้านค้านะคะ บางคนอาจจะกำลังอยากจะได้รถ อยากจะได้ยวดยานพาหนะนะคะ ในช่วงนี้หรือบางคนนะคะ เรียกว่าจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการซื้อบ้านใหม่นะคะนะ การซื้อบ้านใหม่ใครที่ อยากจะได้บ้านนะคะนะเรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมการซื้อร่วมด้วยนะคะไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพวกที่ดินเปล่าด้วยนะบางคนอาจจะอยากจะได้ที่ดินนะคะเพื่อที่จะมาสร้างคอนโดสร้างหอพักสร้างอพาร์ตเมนต์นะคะทำเป็นโกดังนะคะก็เรียกว่า มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะในเรื่องของการเงินเรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้นะหรือการเงินบางคนนะคะอาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนะคะเพราะ ในเดือนนี้เรียกว่าชาววันอาทิตย์นะจะมีในเรื่องของภาษาการเรียนรู้นะคะต่างชาติต่างประเทศนะคะนะเรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ทั้งนั้นเลยนะคะ รวมถึงไพ่คิงถ้วยนะคิงถ้วยดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะตำแหน่งบ้านเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะคิงถ้วยกับไพ่ Hermit นะคะเรียกว่าตำแหน่งบ้านนะคะนะหรือว่าตำแหน่งที่ทำงานนี้เรียกว่าหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญานะคะนะหรือว่าการรอการอนุมัติอันนี้จะประสบผลสำเร็จด้วยนะคะ บางคนมีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญนะคะบางคนมีดวงของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันการบรรจุงานจะประสบผลสำเร็จนะคะรวมถึงนะคะพวกไพ่ Hermit เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับแพทย์หมอนะคะนะ หรือว่าบางคนเป็นหมอดูก็ได้ด้วยนะไพ่ Hermit มีในเรื่องของ sense สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งนะคะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะบางคนเป็นคนที่เรียกว่าถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับคนอื่นนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะนะเรียกว่าถ้า ในเดือนนี้นะคะชาววันอาทิตย์อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนการร่วมหุ้นนะคะทำธุรกิจกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะนะออนไลน์สื่อนะคะนะสิ่งต่างๆการเรียนรู้นะคะการได้รับข่าวดีนะคะอัศวินไม้เท้านะคะการงานประสบผลสำเร็จนะคะจะได้รับความร่วมมือจากบริวารนะคะจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะได้การสนับสนุนจากลูกน้องบริวารด้วยนะคะและอัศวินไม้เท้าตกตำแหน่งลูกนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีจากลูกนะคะนะหรือว่าลูกอาจจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะบางคนจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ เรียกว่า ในเรื่องของการค้าขายนะคะสองไม้เท้านี่จะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะสื่อออนไลน์โฆษณาประชาสัมพันธ์ค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะหรือบางคนนะคะสองไม้เท้าเนี่ยจะทำอะไรช่วงนี้อาจจะต้องมองหาคู่หูมองหาที่ปรึกษานะคะเรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้ที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะชาววันอาทิตย์เป็นคนที่ใฝ่รู้นะเป็นคนที่ชอบใฝ่รู้ชอบเรียนรู้นะคะความรู้นี่ไม่หยุดนิ่งนะคะเรียกว่าเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันนะคะชีวิตจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานมากกว่านะคะเพราะว่าบางคนนี้เรียกว่า ลำบากนะคะนะลำบากมาตั้งแต่เล็กลำบากมาตั้งแต่เด็กนะคะลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ตำแหน่งสิ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะนะ9ถ้วย9ถ้วยจะเกี่ยวข้องกับผู้ชายนะคะผู้ชายอายุเยอะนะคะจะเข้ามาส่งผลหรือว่าจะเข้ามามีอิทธิพลกับเรานะคะไพ่9ถ้วยนะคะเป็นไพ่ของบุคคลนั่นเองนะคะรวมถึงไพ่9ถ้วยเนี่ยชาววันอาทิตย์นะกินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์ของกินเต็มตู้เย็นกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนั่นเองนะคะ9ถ้วยเป็นไพ่ของความสุขนะคะเป็นไพ่ของความสุขในการกินสุขในการทานนะคะสุขในการที่ได้ทำกับข้าวทำอาหารให้กับคนรอบข้างให้กับคนในครอบครัวทานนั่นเองนะคะ ไพ่ The Emperor เป็นไพ่บทสรุปนะคะการงานนะคะมั่นคงดีนะคะการงานนี้จะเกี่ยวข้องกับภาษานะคะนะหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนใหญ่คนโตนะคะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจนั่นเองนะคะ The Emperor เนี่ยชาววันอาทิตย์นะคะบทสรุปเรียกว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะคะนะหรือว่าบางคนนี่เรียกว่าการงานมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ The Emperor จะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะจะมีเข้ามานั่นเองนะคะ หรือใครที่ค้าขายนะคะในเดือนนี้หมอฟ้ามองว่าการค้าการขายนะจะมีรายได้ที่ดีนะคะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะหรือว่าบางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางมองหาลู่ทางนะคะอยากจะหาอะไรใหม่ๆเข้ามาขายอีกนะคะในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่จะลงทุนนะคะก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะว่าตัวเองมีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านไหนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยชาววันอาทิตย์นะคะการเงินนี่หาเงินเก่งหมุนเงินเก่งใช้เงินเก่งการเงินไม่ติดขัดเอาตัวรอดได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนะอยากจะบอกว่า Wheel of Fortune ตกตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วคุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะเกื้อหนุนค้ำคูณกันอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันอาจจะมีบ้างการทะเลาะกันหรือว่าความไม่เข้าใจกันปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะเรียกว่าบางครั้งอาจจะมีในเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ รวมถึงนะชาววันอาทิตย์เป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยจะยอมใครอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะมีในเรื่องของคำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะพูดจาตรงพูดจาโผงผางนะคะทำให้ความรักมันก็อาจจะมีในเรื่องของรอยร้าวหรือว่าปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะนะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีดวงของการได้พบรักได้พบคนถูกใจนะคะบางคนได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะบางคนนะคะเรียกว่ามักจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันอยู่ตลอดเลยนะหรือว่าบางคนมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันด้วยนะคะพวกไพ่คิงถ้วยเนี่ยนะคะนะจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะความรักที่มันอาจจะเป็นสถานะที่มันไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการเป็นภูมิแพ้ ผื่นคัน เป็นไข้ เป็นหวัด ไอจาม ไม่สบายนะคะ บางคนแพ้ฝุ่น แพ้ละออง แพ้อาหารทะเลนะคะนะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกโรคผิวหนังนะคะนะ พวกแล้วชาววันอาทิตย์เป็นคนที่เรียกว่า มักจะมีปัญหาในเรื่องของพวก เขาเรียกอะไรน้ำเลือดน้ำหนองฝีหนองนะคะนะ เรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกน้ำเลือดน้ำหนองไม่ค่อยจะดีนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินการทานด้วยนะ อาจจะเกิดการท้องร่วง ท้องเสียนะคะ ปวดท้องโรคกระเพาะนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเขาเรียกว่า ต่อมทอนซิล ต่อมไทรอยด์นะคะ นะ จะเกี่ยวข้องกับระบบภายในร่างกายทั้งนั้นเลยนะคะ เรียกว่าดูแลในเรื่องของอาหารการกินให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ทานน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าไพ่ Tower มันเหมือนกับว่ามีพลังงานที่ค่อนข้างจะร้อนแรงอยู่ภายในร่างกายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทานน้ำเยอะๆนะคะ แล้วชาววันอาทิตย์นะหมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะไพ่ Hermit เนี่ยเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครูบาอาจารย์ปกปักรักษานะคะ แล้วพวกไพ่ Tower เนี่ยถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพวกงานรับเหมา งานทุบตึก งานก่อสร้าง งานค้าขายของมือสอง อันนี้จะไม่ได้ส่งผลนะคะ เรียกว่าจะเป็นผลดีนะคะ เพราะว่าบางคน Tower กับพวกไพ่ Wheel of Fortune 2 เหรียญเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของเงินประกันนะคะ หรือว่าการทำประกันชีวิตนั่นเองนะคะ เรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะทำบุญโดยการปล่อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยกุ้งหอยปูปลานะคะ แต่ปล่อยกุ้งหอยปูปลานี่ก็ต้องดูในเรื่องของสถานที่ที่เราปล่อยด้วยนะคะ ว่าปล่อยไปแล้วเขาจะมีชีวิตรอดไหมนะ ปล่อยไปแล้วมันจะ เขาจะไปรอดหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวเขาไปตายอะไรแบบนี้ก็ต้องดูในเรื่องของน้ำด้วยเนาะว่ามันอยู่ในสถานที่ที่เหมาะกับการปล่อยหรือเปล่านะคะ หรือบางคนนะคะจะทำบุญนะคะ โดยการเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะนะ สร้างเมรุนะคะ หรือว่า ทำบุญกับสถานปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์ทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ ก็เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์ด้วยนะคะ แล้วใครที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งจะด้วยความตั้งใจก็ดี หรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ ให้มันทำบุญให้กับน้องเขาอยู่บ่อยๆด้วยนะคะชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะ หรือว่าบางคนเดินทางนะคะ ไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ บางคนเดินทางไปทะเลนะคะ ไปตามหมู่เกาะนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะชาววันอาทิตย์มีโชคจากการเดินทางนะคะเดินทางแล้วจะพบโชคเดินทางแล้วจะมีโชคนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข6มีเลข9มีเลข0มีเลข4และเลข2นะคะหรือตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะจะให้โชคนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ